สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ background ธีมเดิมเลยจ้ะก็คือทีมตีกระดูกนั่นเองนะคะ วันนี้มาด้วยทีมของ ทีมเก่ากันอยู่นะจ๊ะก็คือทีมเสือกับโสดเจ็ดซึ่งทีมปลูกกระบี่ยังไม่ใช่คลิปนี้นะคะ คลิปนี้เนี่ยยังเป็นทีมเสือกับโสเจ็ดอยู่ ซึ่งเป็นการตีสายค้อนแบบใหม่ เพราะเนื่องจากม้าน้ำของเรานะคะ มีกระดูกฟิวชั่นเข้ามา แล้วมันก็ปาไปถึงแบบสี่ดาวแดงหกดาวแดงกันแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวแทรกให้ว่าวิธีการอัพขึ้นเป็นยังไงนะคะ โอเค ก็หลังจากที่ตีดาวสีแดงตรงนั้นกันไปแล้วเรียบร้อยหาของมาอัพแล้วเรียบร้อยนะคะ มันจะเกิดผลต่างๆนานา นั่นก็คือเรื่องของพรเทพสมุทรสามารถ buff ให้ได้ทั้งหมดสี่ตัวแล้วด้วยกันนะคะ จะสามารถทำ damage ได้เพิ่มขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเรื่องของกระดูก เอส พี เดี๋ยวเรื่องของตรงนั้นเนี่ย เดี๋ยวจะแจ้งให้หมดทุกอันเลยนะ ว่ากระดูก เอส พี เนี่ยแต่ละตัวละครต้องใส่เซตไหนอะไรยังไงบ้าง แต่เดี๋ยวก่อนหน้านั้น เราไปดูวิธีการตีกันก่อนค่ะ ไป เดี๋ยวไปชมคำกัน ไป จิ้มไว้ จิ้มปีปีตรงไว้นะ ทุกอย่างตั้งระบบเหมือนแบบนี้เลยนะคะ มาน้ำจะดึงสองรอบ ดึงปีปี แล้วก็ดึงป๋อ โอเค แล้วก็มาจิ้มเสือไว้ยาวๆนะ จิ้มเสือยาวๆก่อนเลย ตามลำดับตรงนี้ข้างๆเลยนะคะ ดูไว้นะ ปอตีธรรมดามังกรขาวเปิดโล่เลย แล้วเสือก็แปลงร่าง พี่โสเขาก็จะบัฟเสือทันทีนะคะ แล้วเดี๋ยวพอม้าน้ำ ให้โล่ ม้าน้ำจะให้โล่เสือนะ ให้ปุ๊บ เราไปจิ้มม้าน้ำแทนค่ะ หลังจากนี้เป็นการวนลูปแล้วนะ หลังจากนี้จะเริ่มวนลูปนะ โอเค ดึงสองรอบนะคะ โอเค แล้วก็มาดึงเสือ ดึงม้าน้ำ โอเค แล้วก็มาใส่โล่ โล่ดึงดึง เดี๋ยวนะ โล่ โอเค แล้วเดี๋ยวดึงดึงนะ ดึง แล้วก็ดึง แล้วก็มาจิ้มปีปีตรง แล้วก็มาน้ำ แล้วก็กลับมาดึงมังกรขาว ก็จะเป็นโล่ดึงดึงเหมือนเดิมนะ โล่ดึงดึง อ่า ระหว่างนี้ดูบัฟนะคะ บัฟปีปีตรง ดึง โอเค ดึงอีกรอบนึงค่ะ ปี แล้วก็มาน้ำ แล้วก็กลับมาดึงมังกรขาว คราวนี้ปีปีตรงเขาจะบัฟครบห้าชั้นพอดี เดี๋ยวตรงนี้แหละ จังหวะนี้นะ เดี๋ยวดึงดึงก่อน ดึง ดึง ดึงปีปี ดึงม้าน้ำ คราวนี้มาจิ้มเสือเลยค่ะ เดี๋ยวปี่ปี่ตงเขาบัฟห้าครบนะ ม้าน้ำให้ตีธรรมดา แล้วดึงเสือ แล้วตีธรรมดา แล้วเสือบัฟ โอเค เรียบร้อย แล้วกลับมาจิ้มปอไซซี เปิดเขตแดนม้าน้ำเปิดสาม ปี่ปี่ตงเปิดแล้วปี่ปี่ตงเออปอไซซี เปิดเขตแดนเมื่อกี้เราเรียบร้อยนะคะ ให้ตีสอง ให้กด skill ลูกที่สองไว้ เสือเปลี่ยนเป็นตีธรรมดาค่ะ พอพี่โสตีธรรมดาเสร็จปุ๊บ กลับมาเขาเกิดกลับมาปุ๊บ เสือเปลี่ยนเป็นแปลงร่างนะ เท่านี้เลย แล้วก็ปล่อยยาวได้เลย ทันกันไหม น่าจะทันเนาะ <laughs> เพิ่มเติมให้นิดนึงเผื่อใครดูไม่ทันแล้วยังงงๆนะคะ ช่วงจังหวะที่ ช่วงจังหวะที่หลังจากหลังจากพี่โสอ่ะเขากายแท้จบเสร็จเรียบร้อยอ่ะ เรากลับมาวนลูปเดิมคือมังกรขาวดึงม้าน้ำม้าน้ำกลับไปดึงมังกรขาวเป็นดึงดึงสองรอบ แล้วก็จิ้มเสือม้าน้ำ แล้วม้าน้ำก็กลับไปดึงมังกรขาวอีก มังกรขาวก็จะเป็นโล่ดึงดึงอ่ะแล้วเราก็จะกลับมาวนลูปเป็นปี่ปี่ตงกับม้าน้ำ จะวนอยู่แค่สองตัวนี้ จนกว่าบัฟปี่ปี่ตงจะครบห้าชั้น หลังจากครบห้าชั้นปุ๊บอะ step หลังจากที่มังกรขาวดึงม้าน้ำปุ๊บเนี่ยม้าน้ำต้องมาดึงเสือแทนนะคะ จะไม่กลับไปดึงมังกรขาวแล้ว ถ้ายังงงอยู่ เดี๋ยวข้ามไปเป็นช็อตนั้นให้ดู โอเคม้าน้ำใส่โล่ให้เสือเสร็จปุ๊บกลับมาจิ้มม้าน้ำค่ะ หลังจากนี้เป็นการวนลูปมังกรขาวกับม้าน้ำเหมือนเดิมนะ มังกรดึงม้าน้ำกลับมาดึงมังกรสองครั้ง โอเคแล้วจิ้มเสือ จิ้มม้าน้ำ แล้วกลับมาดึงมังกรขาว กลับมาดึงครั้งนี้เป็นโล่ก่อนนะ โล่ แล้วก็ดึงสองรอบ อีกรอบนึง โอเค แล้วก็จิ้มปีปีค่ะ แล้วก็จิ้มม้าน้ำ แล้วก็กลับมาดึงมังกรขาว เช่นเดิม โล่ดึงดึง แล้วก็จิ้มปี่ปี่ตงเหมือนเดิมนะคะ ดึง โอเค จิ้มปี่ปี่ตง เพื่อ เพื่อเก็บบัฟของปี่ปี่ตงให้ครบห้าชั้นนะ เดี๋ยวรอโล่ดึงดึงอีกรอบนึงนะ เพราะว่าตอนนี้ อ่ะ ตอนนี้ครบแล้ว อ่ะ ดึงดึง ดึง แล้วก็ดึงอีก โอเค จังหวะนี้ เดี๋ยวพอมังกรดึงม้าน้ำปุ๊บ ให้มาจิ้มเสือนะคะ ม้าน้ำเปลี่ยนเป็นตีธรรมดา ดึงเสือ ตีธรรมดา
我便是世人恐惧的梦魇。
และเสือบัฟ โอเค แล้วกลับไปจิ้มปอไซซี ปอไซซีเปลี่ยนเป็นเปิดเขตแดนค่ะ เท่านี้นะคะ วิธีการตี หลังจากนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวงแหวนกับกระดูกเขาใส่อะไรไงกันบ้างนะคะ เริ่มที่การจัดทีมกันจ้า ก็สำหรับทีมนี้นะคะ ขออนุญาตเอาเป็นทีมของพี่อาชูล่ามาให้ดูนะคะ เพราะอย่างน้อยจะได้ให้เห็นกันว่า เอ้ย เป้าหมายที่เราจะต้องทำอ่ะ มันต้องไปถึงเป้าหมายตรงไหนบ้าง จะได้เห็นภาพกันชัดๆไปเลย เพราะว่าอย่างของเราเราก็ยังไปไม่ถึง จะได้แบบให้ทุกคนดูพร้อมกันไปเลยนะคะ เริ่มกันที่หน้าตาของทีมก่อน สเต็ปการยืนนะคะ ม้าน้ำเนี่ยต้องเร็วคนที่หนึ่ง และอีกสำคัญอีกคนนึงคือเสือ เสือต้องเร็วกว่าโส เพื่อให้ step ที่เราเล่นเมื่อกี้ให้ทุกคนดูอ่ะ มันจะเป็น step เหมือนเรา แต่ถ้าหากว่าใครโสเร็วกว่าเสือ ลองเล่นดูก่อน ถ้าปรับแล้วมันไม่ได้ มันไม่ได้ ไม่ได้เหมือนแบบเล่น smooth เท่าไหร่อ่ะ เออ ก็ลองปรับความเร็วของเสือลงดูนะคะ ให้มันเป็นหน้าตาแบบนี้ <laughs> โอเค แล้วเรื่องของม้าน้ำกับปิปิตง speed ต้องห่างกันเท่าไหร่แบบแค่ไหนดี อันเนี้ยโดยปกติแล้วคนอื่นๆเขาน่าจะห่างกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ เริ่มต้นน่ะ เออ ประมาณนั้น แต่ด้วยความที่ของพี่อาชุราเขาลองปรับแล้วเนี่ย เขาห่างกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ แล้วแต่นะ เรื่องของ speed ต้องไปปรับในทีมกันเองนะ ไม่สามารถช่วยเหลือตรงนี้ได้นะคะ ลองไล่ไต่ระดับแล้วก็ test กันเองดู ต่อไปเป็นเรื่องของวงแหวนนะคะ เดี๋ยวเริ่มของตัวม้าน้ำกันก่อนเลย เพราะเป็นตัวที่รายละเอียดเยอะที่สุดด้วย ม้าน้ำนะคะ จะเป็น สองสองหนึ่งหนึ่ง เหมือนเดิม แต่ว่าเรื่องของ speed ที่เราบอกถ้ามันไม่พอจริง ก็หาวงแหวน speed มาใส่แทนนะ แบบนี้ แล้วก็อันนี้ใส่กระเรียนเมคากับเสียงกวางนะคะ ส่วนวงแหวนที่เจ็ดเนี่ยสำคัญเลยคือ ห้าแสน ปี แต่ไม่ต้องตกใจทุกคน เราไม่จำเป็นต้องถึง ห้าแสน ปีก็ได้ ผลของ ห้าแสน ปีมีผลเพียงแค่ตอนม้าน้ำเนี่ย step ให้โล่กับพี่เสือ จะทำให้พี่เสือทำได้รับเลือด Max เอช พี เพิ่มขึ้น เขาก็จะทำ damage เพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าใครยังไปไม่ถึง ห้าแสน ปีไม่เป็นไร แค่ทำ damage น้อยลงเท่านั้นเอง แต่เราก็แค่มองถึงปลายทางเนาะ เห็นปลายทางไปด้วยกันว่า เอ้ย ต้องไปถึง ห้าแสน ปีนะ อะไรประมาณนี้ โอเค จบจ้ะ ของวงแหวนนะ ต่อไปกระดูกนะคะ จะใช้หลงกลในฝัน หลงกลในฝันเนี่ย ใช้เต็มที่คือ หก ชิ้นนั่นแหละ แต่ถ้าใครไปไม่ถึงจริงๆ เอา สี่ ชิ้นก็พอเพื่อเอาผลลัพธ์อันนี้นะคะ ผลลัพธ์ สี่ ชิ้นจะ reset cooldown และนอกเหนือจากนั้นคือ คุณจะต้อง ทำการฟิวชั่นทุกๆชิ้นด้วยนะคะ ฟิวชั่นกับ เอส เอส อาร์ ทุกๆชิ้นด้วย เพราะมันจะทำให้กระตุ้นเอฟเฟกต์เนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ โอเคไหม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะที่สำคัญคือกระดูกฟิวชั่นของม้าน้ำก็คือกระดูกเฉพาะอันนี้ กระดูกเฉพาะของม้าน้ำจะต้องเป็นสีดาวแดงนะคะ เพื่อมีผลว่าม้าน้ำปกติเวลาให้ buff พรคนในทีมอะ มันจะให้แค่สายควบคุมตัวเดียว สายนกตัวเดียวอะไรแบบนี้มันให้ซ้ำกันไม่ได้ แต่พอเรามีกระดูกเฉพาะอันนี้ที่ฟิวชั่นแล้ว เราจะสามารถให้ตัวซ้ำได้ สายซ้ำกันได้ อย่างที่เปิด turn ไปเลยคือปิปิตงตามด้วยปอไซซี มันเป็นควบคุมกันทั้งคู่ แต่มันให้ซ้ำกันได้ เออ อันเนี้ยคือชัดเจนที่สุดแล้วนะ โอเค แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ ถ้าถามว่ากระดูก เอส พี ตรงเนี้ยควรใส่อะไรก่อนดี แบบอะไรสำคัญที่สุด ส่วนหัว ส่วนหัวสำคัญมาก เพราะว่าจะได้รับเกรดหนึ่งเกรดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่าสิ่งสิ่งนี้ไม่มีจริงๆ ใช้จักรพรรดิเงินคามไปก่อนก็ได้ค่ะ อันนั้นน่ะมันจะได้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ๊ะ ไม่แน่ใจจักรพรรดิเงินคามหรือว่า หรือว่าราชินี เดี๋ยวเช็คให้แป๊บนึง อ๋อ เป็นอันนี้จักรพรรดิเงินคามเนี่ยจะแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าราชินีเนี่ยจะ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ฉะนั้นเอาราชินีไปก่อนก็ได้นะ แล้วก็ชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นส่วนอก ส่วนอกเนี่ยก็จะทำให้สอดคล้อง damage สูงขึ้น แล้วก็ส่วนแขนขวา แขนขวาเนี่ยก็จะช่วยทำให้ Max เอช พี เพิ่มขึ้น ก็ทำ damage สูงขึ้นด้วยเช่นกัน ส่วนอีกชิ้นนึงเนี่ยแล้วแต่เลย เพราะว่าแขนฝั่งนี้ก็ลด damage ขาฝั่งนี้ก็ลด damage เหมือนกัน ขาฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ลด damage ฉะนั้นเลือกอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าสามชิ้นเป็นหลักอะ่ะ ก็ควรเป็นหัว อก แล้วก็แขนฝั่งขวา ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราขอเรียงตัวละครเลยละกันนะ ก็จะเป็นปอไซซี ปอไซซีจะเป็น สองสองหนึ่งสอง แหวนห้าแหวนหกเนี่ยจะเป็นงูแหวนเนตรมายา กับเทพวาจา ออฟของมันนะคะ ก็จะเป็น เอ ที เค ล้วน เพิ่มแต้ม เอ ที เค ล้วนเช่นเดียวกัน แล้วก็อันนี้เนี่ยผลของเนตรมายาเนี่ยเขาอายุ สี่แสน ปี ฉะนั้นมีสิทธิ์ที่จะติดเนตรมายาค่อนข้างสูง แต่ว่าถ้าใครที่แหวนเนตรมายาแค่ ห้าหมื่น ปี ก็แนะนำว่าทั้งหมดทั้งมวลตรงเนี้ยเซตกระดูก เอส พี อ่ะใส่รากสอนก็จริงนะคะ แต่ส่วนหัวถ้าหาปีศาจวานสูญสลายได้ก็ใส่ปีศาจวานแทนนะ มันจะทำให้ได้รับ เออทำให้ติด buff ของเนตรมายาได้ง่ายขึ้น โอเค ตามนี้จ้ะ ต่อไปน้องมังกรขาว มังกรขาวเป็น สองหนึ่งหนึ่งสอง นะคะ ออฟเป็นคิเลตล้วน แล้วก็อันนี้เป็นเสียงกวางกับแสงแก้ว กระดูกนะคะ เราจะใส่เซตจอมยุทธจิตทั้งหมด หก ชิ้นเลย แล้วก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือกระดูกเฉพาะส่วนขา เราจะใส่แค่ ห้า ดาวเท่านั้นนะคะ เพราะถ้าหากว่าใครใส่ หก ดาวเนี่ย ตอนน้องมังกรขาวเปิดมิติมังกรคาม หรือว่าเปิดโล่อะ มันจะทำให้เพื่อนทั้งทีมอะลงมือทันที ก็คือทุกคนจะออกไปลงมือหมดเลย ฉะนั้นการสเต็ปทุกอย่างมันก็จะผิดเพี้ยนไปนะคะ ฉะนั้นใส่แค่ ห้า ดาวพอนะ แล้วก็ปิปิตงเป็น หนึ่งสองสองสอง ออฟนะคะ เป็นสปิริตล้วน อันนี้ใส่เป็นยานมังกรเขียวทั้งคู่นะคะ จะมีแสนปีกับสองแสนปี แล้วก็กระดูกใส่แมงมุมทานรก หกชิ้นเลย แล้วก็พี่เสืออะอย่างกรณีของพี่อชุล่านะคะ พี่เสือเนี่ยเขาความเร็วเร็วกว่า เออ ความเร็วไม่พอ พี่โสเร็วกว่าเสือ ฉะนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนแหวนที่สี่เป็นสปีดนะคะ แล้วก็อันนี้ป่องเขียวเหมือนเดิม แล้วก็ป่องพิโรธ กระดูกก็เช่นเดียวกัน เขาก็เปลี่ยนใส่เป็นมังกรมาอันนึงนะคะ เพื่อลด speed ลง แต่ที่เหลือทั้งหมดใส่เป็นอรหันต์กาลกินีนะ ลองปรับทีมตัวเองกันดูก่อนนะคะ อย่างของเราเราก็ไม่จำเป็นต้องลด speed นะ เพราะว่าเสือเราเร็วกว่าโสอยู่แล้ว อย่างของเราเองนะ เออ ลองปรับกันดู หรือไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าพี่เสือเป็นคิเลตเหมือนเดิมทุกอย่างหมดเลย พี่โสของเราอาจจะ พี่เขาเนี่ยอาจจะต้องไปเปลี่ยนกระดูกตรงกลางตรงนี้นะคะ เพราะว่าพี่เขาอาจจะยัดยัด speed มากเกินไป ก็อาจจะต้องไปล้าง ล้างทิ้งอะไรประมาณนี้ เออ เดี๋ยวเขาคงอัพใหม่ อ่ะ เดี๋ยวจะนั่งงงกันไป เมื่อกี้เสือเราจบกันไปแล้วนะ ต่อไปพี่โส ปองปอง เสือเสือนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นปีศาจสุนัข หรือเขาเรียกว่าอะไรนะ แหวนน้องหมาปะ เออ แล้วก็เกราะศึกจ้ะ กระดูกของพี่โสนะคะ จะใส่สองเซต เซตหนึ่งเนี่ยจะเป็นกระทิงฟ้าแยก กระทิงฟ้าแยกจะใส่สี่ชิ้นบนนะคะ แล้วก็สองชิ้นล่างจะใส่เป็นวิญญาณมารสังหาร อืม เท่านี้จบจ้า จบเท่านี้นะคะทุกคนกับวิธีการตีกระดูกแบบอัปเดตนะคะสำหรับกระดูกของม้าน้ำนะ ใครที่ไม่มีกระดูกของม้าน้ำเราคิดว่าน่าจะยังเล่นแบบเก่าได้อยู่นะคะ แต่ถ้าใครมีแล้วก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นะ ส่วนทีมของปู่กระบี่ เดี๋ยวไว้จะอัปเดตให้อีกทีนึงนะคะ ส่วนตัวของเรายังไม่ได้ลองเล่นเลยเหมือนกัน เพราะยังไม่สองแดงเลย เดี๋ยวเราสองแดงก่อนเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะ ใครที่ห้าแดงกันไปแล้วก็ลองศึกษาจากคนอื่นๆไปดูกันก่อนนะ เดี๋ยวถ้าของเราเราค่อยตามไปนะโอเค ไป แล้วเดี๋ยวเสาร์หน้า เสาร์หน้าคิดว่าน่าจะมีไลฟ์นะคะ คิดว่าสังเวียนปะทะน่าจะกลับมาละ ไว้ค่อยเจอกันเสาร์หน้าหรือว่าคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมกันมาตลอด บาย